ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ใครที่รอข่าวดีจากต่างประเทศ รองานจากต่างประเทศมีโอกาสสำเร็จ หลายคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะใคร อ่า หลายคนอาจจะมีเกณฑ์นะคะ มีการวางแผนอยากจะไปไหว้พระนะคะ อยากจะไปคำชะโนดหรือไปไหว้พญานาคนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่คิดจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ สำเร็จระวังมีปัญหานะคะ มีเรื่องให้เสียใจนะคะ ในช่วงนี้ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ การหายใจโรคหัวใจนะคะ ระวังโรคกำเริบนะคะ ระวังโรคหัวใจกำเริบนะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีม่วง แล้วก็สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หก แปด หก แปด หก นะคะ แล้วก็สอง หนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ